เอามาให้กินแน่ของแซ่บของไทยนั่น
ได้มากินเด้อ
สู่ปลาแห้งต้อนก็บ่ได้ดอก
อ๋อ บ่เตียงกินไปสั่งอ้างพี่น้องเอ้ย บ่ ลักข้ามโขงได้วันนี้เนาะ
ขาวกับบัดนี้แล้วบัดนี้เนาะ
เป็นบ่าวไทยสาวลาว สาวลาวบ่าวไทยแล้วบัดนี้เนาะเชอ
จักสิแม่นขาว จักสิแม่นแหล่
หน้าเริ่มขาวขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
หน้าเลยขาวเลย เขามีเงินซื้อกินเพิ่นว่า
เข้าในเมืองบ่บัดนี้ เข้าในเมืองกรุงเทพฯบ่
จักสิได้เข้าบ่ได้เข้าแล้ว
บ่เตียงพาเข้าบ่
ทางเบิ่ง ไปเข้าฝากเงินมาให้แน่ บ่ได้เติมน้ำมัน
ยอมเด้ใส่ตัวนี้ ดีอยู่แท้นี่ฮะ ไปไสมานี่ บ่ หาตุ้ย โอ้ สบายดีปะลุงกัน
หาบุญ
มาหาบุญ เออ มาหาบุญอีก อ่ะ สบายดีกัน สบายดี สบายดีป้าลุง อ่ะ นมมืองามๆ เลยจ้า สบายดีตอนแลงๆ อีกแล้วพี่น้อง ตาดำตื่นนอนเว้นเนาะ นอนเว้นตื่นมาก็อยากมาดินนำตุ้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้หมากพริกผักเทียมนมเนาะ มาฝากแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่บ่ได้เอาลงมาให้เรา นี่แม่ เบิ่งตาดำพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอบลูกหอบเต้าหอบอันถุงออกถุงอองมามึงแน่ แม่ก็แฮงนัก <laughs> บ่เอาลงมายังอันนี้ ฮะ เอากระเป๋าลงมานำยังลูก เออ มาแฮน โอ้ย เอากระเป๋าลงมาห้องแฮนพี่น้องเอ้ย แล้วก่อนแม่ไปทั่วกัน หืม เอามาเฮียน มาเฮียนกับไผ เออ มาเฮียนกับนิว มาเฮียนกับนิว บุ้งบุ้งบุ้ง น้อง น้องสาว อึ๊บ อู้ เป็นสาวแล้วพี่น้อง
กับนิว
มานั่งกับนิว ตื่นนอนมาหาหมู่บ่เห็นบ่ บ่มีไผมาดินนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเนาะ เศร้าแล้วบ่ปาก อัปเดตอาการอันปากเปื่อยให้ป้าลุงฟังหน่อยดู เจ็บอยู่บ่ปาก เจ็บอยู่ โอ้ย เศร้าแล้วก็ว่า เศร้าแล้ว บอกป้าลุงหน่อย เศร้าแล้ว เศร้าแล้วพี่น้อง โอ้ย อุ้มตาดำบ่ได้กระเสือกกระเซ้าวันนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ปุ๊ นักกระเป๋าดิ้นเลยแน่ดิ้นน่ะ ไปไปไป ไปพ้อกันหน้าแม่ตุ้ยไป อาอินบ่ขึ้นมาหาหลานเลยมื้อนี้ มาฮอดแล้ว ตุ้ยเห็นยังอะนะ เฮ้อ เอ้า เว้าหยังบ่ได้ยินหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้อ จะไปนำอิน เอ้า บ่ขึ้นหาตุ้ยว่าตุ้ยอยู่เถียง นอนฟังลำ ไปจะไปหาอินก่อน อินอยู่ยังนะ ไปหาอินก่อน อินเฮ็ดยังอะนะ อยู่ตูบน้อยนะ แล้วบ่ขึ้นไปหาหลาน หลานลงมาตามรถ
สบายดี
มาดู
หาดิน
หันว่าจะขึ้นไปหาดินฝนตกแล้วปะ
ลงมาหากันเลยติ
มาซุ่มนุ่มกันอยู่ตูบน้อยพี่นี่พี่น้องเอ้ย
ข้าว
ปอ เอ้า
หากบ่ทันแล้วเจ้านะบ่ทัน
อาบุญก็ไม่ได้ไปใส่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ปุ้งกันหนึ่งมื้อ
เฝ้าแม่ปุ้งมื้อนี้
เอาให้ปุ้งก่อน
สบายดีเด้อโดย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
กินยังอันนั้น
อันนี้นี่
ป้า
แกงหน่อไม้แซ่บ
มา
บ่ทันเลยเจ้าท่านจะดำหุ้งก่อยได้
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เมื่อยเลย
ตัวว่าเนาะ
บ่ลุงตุ้งตุ้ยลิ้นน่ะอ่ะลงไปทำอินลูก
ให้กระเป๋าจะไปเลยเฮ้ยนี่
ไปใช้เอากระเป๋าไปใช้
ไปโรงเรียนมา
งามแน่ว่ะ
ไป
แท้ตาดำ
อย่าไปอย่าไปน้ำอินพูลูก
มาเนี่ยมาพี่ลูก
หาพี่ลูกหาพี่
มาพี่แซ่บแกงหน่อไม้เจ้าผู้ประลัด
อื
ข้าวจนเบิดติ๊บนึง
สาดว่าแกงหน่อไม้ฝีมือคอย
โดย
ข้าวจนเบิดติ๊บนึง
มีตำบักหุ่งอีก
สามลูก
หากจุกข่อยอิ่มแล้ว
ครับ ข้าวแห้งโอ้แม่น
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
กินข้าวริมมันหนองสระคักแท้เซอร์
ยังไงนะบรรยากาศ
บรรยากาศดีขนาด
หลัง
เอาเอาเอา
ฝนตก
ยังนี่
ผักเทียมผักเทียมอะไรยังผักเทียมกับหมักพริกมาให้ตุ้ย
โดยโดยโดย
ขนมมัน
อันนี้บอกของอาบุญบ่ลูกหลานแกขนมให้อาบุญที่นี่
เขาเอาบุญบ้านี่
ของอาวุธแล้วนะจากลิ้นโชว์อยู่
ฮะ
หมักพริกเพิ่นนะ
บ่กินได้บ่พริกนี่กินไม่ได้บ่มันเผ็ดบ่ลูก
มันเป็ดมามาขึ้นไปกินตำหุ่งน้ำเพิ่นกันพี่น้องเลย
มามาพี่น้อง
อุ้ยมันไหนเปื้อนแท้
เดี๋ยวบ่ท่านข่อยได้จ้า
ตายคือเกือบบ่ทันแท้
ป้าไว้ลูกหลานป้าไว้
เต้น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 อ่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินตำหุ่งน้ำมาอินบาดนี้ ลงมากับพ่อพาเข้าพอดีเลย เลยตุ้ยอีกนะเลยตุ้ยมา
เลยตุ้ยมาพี่เลย
เลยตุ้ยเนี่ยเอานมกับอันน้ำ
นี่
น้ำนะกระทิงแดงมาให้พ่อแค่
ลงไปเมื่อกี้นี่
มายังอะนะ
ไปกินข้าวอะไรไปบ่
ลิ้นปลามันอีกแล้วตาดำไปจากซอง
เห็นบ่
ปลาขาวไว้ปิ้งกระปู
บ่นะลูกมี
กระปูบ่
กระปู
บ่มานซ้ำดิ้นลงไปยามนี่ว่านี่ไปสั่งนอกเลยเนาะ
ฮะไอ้เอ๊ะเข้ามาบาทนี่
ไปโทรมา
ฮะ
แม่นพ่อลิ้นไปจักบ่ลิ้นแม่นดีๆบ่
บุญจันทร์มาลุยไซ
แม่นบ่ลิ้นไผโทรมา
แท้นี่
อุ้ยไผโทรมาไผโทรมา
นี่พอจันทร์มาจักนี่
ป้าจันโทรมา
ฮะ
อ่ะโทรมาอย่างเด้หั่น
โมแมนบ่จ้าเอ๊ะ
ฮัลโหลพ่อจันโทรมาดินี่
น่ะ
ฟังเด้อสบายดีพ่อจันกันสบายดีกัน
พอจันทร์ไว้
สบายดีพุ่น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 บริโชนน้ำพ่อ
อ้าวลืมพ่อแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อยู่เถียงให้เถียงหน้าเนาะบัด
โอ้ยบรรยากาศดีขนาดทางนี้นะไม่ได้คือในเมืองเด้อ
เอาจะโอ้ได้จังไดในเมืองบรรยากาศดี
<laughs> บ่ ในเมืองมลพิษหลายเด้ในเมืองน่ะ <laughs> สบายดีสองหนุ่ม โดย เอาเย็ดก็รู้ล่ะพี่
บังอีพ่อแล้วลูก
ดีแล้วนี่กินตลอดเลยนะ ได้กินตลอด
โอ้ ทางนี้ก็กินนะ ทางนี้ก็เดียวพวกนี้ นี่ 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 เต็มกระโตกนี่
ฝากมาเด้อ
เอามาให้กินแน่ ของแซ่บของไทยนั่น
ของไทยมากินเด้อ
สู้ปลาแห้งต้อนก็บ่ได้ดอก
อ๋อ บ่เตียงกินไปสั่งอ้างพี่น้องเอ้ย อ้วนเป็นหมูซะเนาะเนาะ อ้วนเป็นหมูทางนี้เตรียมเปิดใจเด้อ ระวังเมียทางบ้านเตรียมเปิดใจเด้อ มาอ้วนน่ะเด้อ
ปลาหลายบ่ลูก นี่นี่ดิ
อ้าย เปิดห้องใช่ไป ได้ดอกเปิดห้องเนาะเชอ ยันไปหลายมื้อบ่มีเงินสิเปิดห้องหั่นดอก
จุ๊บจิ้ม จุ๊บจิ้ม มาเบิ่ง เบิ่ง เอ้ย เฮ็ดจุ๊บจิ้มให้มา เอ้ย เอ้ย บีบให้มา
เป็นอะไรนะ พากันเฮ็ดหยังอยู่
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
เป็นแต่แซ่บแท้ รอห่างอีกแล้วบ่
ให้ว่าน้ำพอจันได้ลูก โดย
เศร้าแล้ว
บอกพ่อแน่
โดย
มื้อใดพ่อสิมา
มื้อใดสิมา
สงสัยชื่อสิบ่ได้เมือง่ายเด้อ
โอ้ย เปิดใจ
เปิดใจแล้วตอนลุงจันทร์บ่อยู่นี่
บ่ รักข้ามโขงได้วันนี้เนาะ
ขาวกับบัดนี้แล้วบัดนี้เนาะ
เป็นบ่าวไทยสาวลาว สาวลาวบ่าวไทยแล้วบัดนี้เนาะเชอ
จักสิแม่นขาวจักสิแม่นแหล่
หน้าเริ่มขาวขึ้นแล้วพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
หน้าเลยขาวเลย เขามีเงินซื้อกินเบิ่ง
เจอน้ำคลอรีนบ่
มาอัน ให้น้องเชอสีข้าวส่งไปให้บ่
ก็เอามาที่กันเลย
เอาบ่ เดี๋ยวให้อันน้องบิวน้องเชอสีข้าวไปให้ผู้ทดสอบเนาะ เบิดข้าวผู้ทดสอบจังมา
โอ้ย มื้อนี้น้องบิวไปส่งแล้วบ่มื้อนี้
แม่นอยู่ คือว่าแม่น้องบิวก็คือข้ามไปไทยแล้วมื้อนี้บ่
โดย
ที่ก็ไปส่งข้าวบ่จัก
มันอยู่มุกดาหาร
เออ อยู่คนละจังหวัดกันพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อยู่เฮิงเดี๋ยวเฮาก็ตีพาสปอร์ตไปนำหลังแล้วน้องเชอ นานมากันแล้ว
เชออยู่นำอาบ่เชอ
เดี๋ยวเห็นเพิ่นถ่ายได้ของอันของแพงกันอยู่เว้า อยากไปกันได้เฮากะ
เจอมีได้สิ
จะเกิดมีแนวเซอร์ไพรส์ไปจักมานี่บ่
อย่าพาว อย่าพาวถิ่มเด้อ เกิบข่อยเด้อ เกิบใหม่น่ะ
ตก
บ่กล้าเอาเลยเดี๋ยวนี้
ตกเลยยังเด้อ
ให้เกิบใหม่อะ ถิ่มเกิบอาบุญซื้อให้แล้วเนาะ
การที่ถิ่มก็มาถิ่มอยู่บ้านเด้อติ พอเราได้เก็บต่อ
อย่าตกเลยดุ ตกหากะหยุดนี่ หยุด
อ่ะ อะไรมาบ่ลูกบ่
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ลงมา ให้จะเผาห้อง ให้จะเผาอันร้าน
ตอนแลงปิดฮ้าน พาตาดำลงมาดินำแม่ตุ้ย
ร้านเพิ่นจะปิดปิดเปิดเนาะ
โย่ <laughs> ปิดไว้ได้บ่ว่าพอน้องเชอบ่อยู่เนาะเชอ เปิดย่านย่านเนาะ ปิดเดึกดาย่านใช่เชอ
สองมื้อบ่เชอบ่สบายแป๊บเดียว
สองมื้อสามมื้อ
เศร้าแล้วบ่เป็นตุ่มเนี่ยเศร้าแล้วบ่
น้าบ่ปากดีอะสองมื้อเนาะสามมื้อ
หาจะปิดถิ่มเลยบาทเนี่ย
เศร้าแล้วบ่ดินมันนี่ดื้อคือเก่าแล้ววันนี้นะ
เจอมุนเจอมุนบ่แขกหาจะปิดถิ่มเลย
นะพอจันดีใจแล้วดิน
ใช้เบิ่งดูอ่ะเบิ่งดูอ่ะอ้ามดูปากหน่อยให้พ่อจันเบิ่งแน่เอ้าอุ้ย หมอลินกินขนมไรแล้ว
พากันกินข้าวกินน้ำหรือบ่ท่านน่ะกำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะ
เนี่ยนี่กำลังกินลูกชิ้น
อ๋อพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นนะ
โดย
ชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นของไทยคือสิแซ่บแล้วเชอ
แซ่บแล้ว
อ๋อมากินกับส้มตำเฮากล้วยน่ะ
นี่ อันนี้ก็บ่มีแนวกินแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
ดู บ่ได้แซ่บปานใดดอกติ
แซ่บปะได้
นั่งน้องพี่ลูกนั่งกระเป๋าพี่ลูกนั่งกระเป๋าพี่ดิ
มากินจุ๊บจิ้มไหม
เป็นอะไรอาการน้องโมคนขีดอันตรายแล้วบ่ผ่าตัดแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
ฟังเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นว่าสิถอดเครื่องซอยหายใจแล้วว่าซั่น
อืม
อ๋อ
ดีแล้วมันบ่
ดีขึ้นดีขึ้น
โดย
โดย
ไปถึงเมื่อไหร่
จะรอพักฟื้นเนาะ
โดย
แต่ว่าต้องพักฟื้นโยนโย่เพิ่นว่า
หลายมืออยู่เนาะ
หลายมื้อเนาะยังบ่ทันได้ออกจากห้อง ICU คือเก่า
อืม
มื้อนี้มื้อที่สองเนาะหลังจากผ่าตัดเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
เจ้าก็เบิ่งอาการเพิ่นอยู่หันได้บ่บ่ได้เข้าบ่ได้เข้านั่นบ่บ่ได้เข้าตัวเมืองกรุงเทพบ่
เยี่ยมมื้อหนึ่งสองเทื่อเปลี่ยนกันเข้า
อืมเสะเสะเสะ
ตอนเที่ยงกับตอนแลง
โดย
ออกไปจะต่อยยังเพิ่นบ่ได้คือเก่าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมีแต่เบิ่ง
อืมเป็นกำลังใจให้ซื่อติ
มีแต่แพทย์แต่หมอเพิ่นรักษาเองเบิด
โดย
ถือว่าการผ่าตัดเพิ่นก็ไปด้วยดีเนาะ
แต่
ตุ่ม
เข้าในเมืองบ่บัดนี้เข้าในเมืองกรุงเทพบ่
จักสิได้เข้าบ่ได้เข้าแล้ว
บ่เตียงพาเข้าบ่
ทางเบิ่งไปเข้าฝากเงินใหม่แน่บ่ได้เติมน้ำมัน
ยอมเด้ใส่ตัวนี้ <laughs> ขนาดอยู่ใกล้ๆอันต่างจังหวัดนี่ยังว่าไกลเลยเข้าไปตัวเมืองยังรีบริ้วแล้ว ยอมแล้ว
เงินเติมน้ำมันแหละ
พอพอ
เออ
เอ้ยแห้งไปลงสาวในเมืองแห้งเต็กเนาะเชียว
เข้าไปเบิ่งบนเฮ็ดเวียกเก่าอยู่
เออสิไปเฮ็ดเวียกได้บ่ บ่ได้มาเกี่ยวข้าวแล้วนะน้องเชอ
ไปขายเสื้อผ้าแล้วเนาะ
ไปขายเสื้อผ้าเป็นอันเป็นบ่าวประตูน้ำแบบสมัยก่อนนะบ่
เออ
ดื้อพื้นดื้อพื้นเก่า
ดื้อฟื้นความหลังบ่ ขายเป็นอยู่บ่ไหมน้องเชอ
อย่าลืมมาแล้ว
พอได้ฟังบ่พอว่าเนี่ยเบิ่งดู จุ๊บจุ๊บด้วยฮะ
บ่
จุ๊บจุ๊บเนี่ย ไม่ได้ชนได้เนี่ยคันพ่อโทรมาแบบนี้เนาะ บ่ไม่ได้ชนน้ำลาโอ้แต่บ่ายบ่เราเฮ้ยดูเราบ่ชน
จุ๊บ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 
จะลืม
ดูเราจนลืมจักสำใดแล้วน้องเชอจนลืมพอ
แน่เฮ้ยบ่แนมเลยเฮ้ย
อายอายเด้เพิ่นอายเด้อายเพิ่นว่าจะจับหอยแม่ดูจะจับหอยแม่เนี่ยพ่อบีบ่แม่นบ่พ่อบีนะแม่นบ่
แม่นบ่พอบี
เอ้ยบิวเอ้ยบิวไปนำบ่เอ้ยบิวไปนำบ่ ฮะพ่อบิวน้ำบุญฮะน่ะพ่อบิวน้ำบุญ
แม่นบ่พอบีบ่แม่นช่าง
แม่นบ่
ลูกกินข้าวกับหยังมื้อนี้ลูก
กินข้าวกับหยังเพิ่นกินต้มมีเด้บ่กินข้าว เบิ่งแม่สิให้เบิ่งแม่สิให้เบิ่งเบิ่งเออน้ำอาอินนะน้ำอาอินนะ เออไปไปสบายบอกพ่อไปเฮ็ดเวียกไปบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปบ่
พาอยู่
ชูชูเมียว
พากันพักกินข้าวกินน้ำก่อนบ่ช่วงนี้
เขาฮอดเวลาเยี่ยมเพิ่นอีกแล้วขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นก่อน้
โอ โดยโดยโอเค ไปไปสั่นให้พ่อนั่นเดี๋ยวแม่เชื่อก็กินข้าวก่อน
โดย
บ๊ายบายพ่อกันบ๊ายบายพ่อกัน
บาย
บ๊ายบายกันบ่ได้สน
สนแล้วลืมแล้วลืมแล้วบาดนี้
บ่ได้เบิ่งเลยได้ฮอดบ่เบิ่งเลยได้
ลืมแล้วลืมแล้วเปิดใจ
เอ้ยเปิดใจน้องเชื่อพี่ได้ดีกว่าเปิดใจแม่
ยังมีอยู่เปิดใจแล้วนี่โยให้ลูกลืม
แม่จะเปิดใจก็ได้ลูกโยไอ้ลูกลืมพอบ่โยนานมาก็ได้เนาะ
กินนมนี่แหละมามา
สิฮอดทิศได้บ่จักบ่
สามมื้อสี่มื้อดีเนาะ
วันพุธนี่ก็ฮอดวันพุธก็ฮอดทิศได้เนาะมื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์
ในวันอาทิตย์
เออโอ้ใกล้สิฮอดทิศแล้วซะนี่เนาะ
หลายบริน
มันเป็นอะไรจิตใจเจ้าติ
3-4 มื้อนึงมานานมากก็ได้มากก็ได้หลายเทื่อได้ดีนะ
เออว้าวช่างว้าวแท้คนบ่เคยจากกันมันมาจากกันหลายมื้อว้าว
เนาะ
เออก็เป็นอันนี้แหละหรือว่าเมียเจ้าบ่ได้เป็นว่าบ่เตียง
โอ้ยเมียข่อยนะ
เฮ้ยแม่นเมียเพิ่นกับ
หลักเปิดใจแล้วจ้ะ
เมียข่อยนะบ่เมียข่อยบ่ได้เว่าอย่างนี้เราข้ามมาเลยว่า
เออแม่นเมียเจ้าบ่ได้ว่าหลายเรื่องข้ามไปตามหลังเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่งเชื่อไปใส่บ่ได้ดอก
ตกเลยลูกบ่ไปเลยลูก
โอเคโอเค ไปไปลาพี่ลาน้องเด้อ
โ
โดย
มีแฮง
โดยโดยคือกันเด้อ
เลย
วู้ปลา
โอ้เพิ่นเห็นปลาลาย
โอ้ ยเห็นปลาจนตื่นอ่ะปลาปลา
ปลาบ่อนเด้
ใช้ปลาเด้เห็นบ่เห็นบ่
ปลาดินปน
ใช้พ่อจันไปใส่เลย
ป้าบีบอย
โอ้ยพ่อจันจนว่างสายไปป้าน้องเชอบ่คุยน้ำพ่อจันเลยเรายันพอเราคิดฮอดได้เห็นบ่คุยได้
แม่
วะเห็นแบบเชยเมยไปเลยให้พ่อแบบว่าโอเค ลูกบ่ได้คือนิ่งน้ำบ่ได้ เห็นปะ ทางนั้นฝนก็ตกคือกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งในคลิปเนาะ นึกว่าตกไปทางเฮา
แม่ปลา
ว้า เป็นฝูงอยู่หั่นน่ะ ปลาในหนองเฮา
เป็นหมู่อยู่
ปลาตัวใหญ่เลยบ่
ซ้ำสองนิ้วเด้อเด้ ซ้ำปลาขาวกินนี่ไปจัก
โดย ใช้ปลาน่ะ เห็นบ่ ยุบๆ อยู่น่ะ น่ะ เดี๋ยวลงไป
เฮาไปเกลือปลา
เจ้าเกลือได้บ่
โดย
เกลือได้มันนี่นะ มันกินอยู่บ่
เอาบุญได้เพิ่นเกลือนะ
เกลือได้มันมากินนะบ่
โดย มากินได้เด้
เออ ยันว่ามันยังบ่จักกิน
สมอยอยู่
โอ้ นั่นเสือ
คิดว่าไปเบิดแล้ว
ให้มันเสือ
เกลือปลาจ้ะ
อยากเกลือปลาบ่
เด้หาอาบุญมาก่อน
ถ้าอาบุญมาให้อาบุญพาไปเกลือปลาเนาะ อาบุญยังไปเมี้ยนผักเข่าอยู่พี่น้องเอ้ย มากับพ่ออันกระตุกเข่าตำคุ้งเนาะ พังๆ แม่สิถามพ่อจันไปไส โอ้ เพิ่นสิเต้นเพลงเออนิวแล้ว เออนิวเปิดเพลง บ่ พ่อจันกับพ่อวิวไปไสกินนี่นะ ตั้งบ่ได้สนใจนำพ่อเด้อนี่นะเด้อ เอา เหยียบนมลูกอะ ไปถ้าบุญมาเนาะ บุญพาไปอันเกลือปลา
โอ้ ปลาไผ่ดินนี่
เอามา เอิ้นมา เอิ้นมา เอาบุญมาครับ ตาดำมาเกลือปลา
มันอยู่ทางน่ะผู้
แม่นอยู่ทางหน้าของบ่อนลายดิ เอิ้นไม่ใช่ เอิ้นแม่ กุ๊ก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  ว่าซะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่า ใช่เชอ อยู่ฝั่งหนึ่งผู้น้อง มันอยู่ฝั่งมา ฝั่งนาลาย บ่อนยุบอยู่พี่น้องเลย โอ้ย มา มา ตกน้ำแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ
เห็นบ่เชอ
เชอมาเกลือเด้อ
พาหลานตกน้ำแล้วเชอ <laughs> มื่นเด้อเชอ
โอ้
ไม่เห็นบ่เชอ ย่านเลย
เอาเชอ ต้องอาบน้ำเนาะ เด้อ มาเด้อ มันอยู่ผูป่าผมเชอ
มันอยู่ในอันหยังอะ มันอยู่ในป่าอันต้นผักกระเฉดกู
ถิ่มเชอลงนี่เลยบ่เนี่ย
ต้มเลยว่ะเชอ
เชอลงบ่ ลงน้ำบ่ ลงน้ำบ่
แม่นแม่นหั่นน่ะ ย่านตกเฉยๆ น้ำลายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำขึ้นมา ปล่อยน้ำบ่นะ ปลาเอ้ยนิ้วน่ะ จะปล่อยหอยบ่นิ้วน่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งนิ้วน่ะ จะปล่อยหอยบ่
ปลาลายเนาะ
ไปเบิ่งปลาลายว่าเชอ เออ หาแม่ของเชอไปซื้อเกือบซะ มันอยู่ในฮ่มไม้พู้น มันเย็น เกิบเขาไปถือมา หลังจากคุยกับพองเซอร์เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่อเตียงกับบ่อจันเพิ่นก็นั่งกินลูกชิ้นอยู่ว่าซั่นเนาะเบิดเงินอันเช่าห้องเบิดเงินเติมน้ำมันนี่ได้เติมฝากเงินค่าเติมน้ำมันใหม่แน่ว่าซั่นบ่อเตียงบ่อจันเพิ่นบอกไหวได้เนาะนิวเนาะนานมา <laughs> นานมางบเบิดแล้วอ่ะมีแต่ไอ้นิวเด้สีขาวมาให้ลุงจันเจ้า
ไปนะปี แก่นี้
ใช่ลูก
ปีนี้
พอแขกตัดหญ้าออกไปเลยใช่เชอน้องเชอมาพี่ปลาไปทางนั้นบัดนี้น้ำย่านน้องเชอเลย
ยากพี่น้องเอ้ย
เอ
จะเอาขึ้นมา
อย่านเด้อ
เจ้า
จะเอาผักตบมาแซ่บ่นี่เนี่ยนิวนี่
แม่นเอากบมาตั้งแต่บอลบอลจานมันซื้อกบไปเลย
เออนะ
ไปปล่อยน้องกบมาเดี๋ยว
ติดแล้วพี่น้องเลยเนาะ
มันเกิดจากน้องกบหลายแล้วมาแบ่งอยู่นี้
งาม เออน้องกบก็ยังไม่ได้ไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอันพอไอ้นิวไปแล้วบ่
ไปแล้วของเท่านี่พี่น้องเอ้ย
เอ อ
เพิ่นกายเงียบ
ไงเด้อบ่
ใช่หม้ออยู่
<laughs> แม่นไปแล้วจัก
จักอยู่ไสพี่น้องเอ้ยมันน้ำหลายแล้วมัน
บ่เชอ
พื้นที่มันหลาย
พูดบางแน่บัดไปทางนั้นบ่นี่บ่อนบางใหญ่นึง
โอ้
โอ้ยเพิ่นไปบ่อนเอาบุญเกลือกินนี่เด้
โดย โอ้ป้าเบี้ยงพี่น้องเอ้ยไปนำปากกามาเนี่ย
โอ้ยเชอ ง่ายกันมาให้
เสือเนาะ
ได้ยินเสียงเฮาแล้วนะเชอ
มันย่านเสือแดงบ่อาวุธได้เนี่ย ฮะ
มาน้อยมาน้อย
นาย
อาบน้ำไหมเชอหมอเชอบ่ได้อาบน้ำหลายมื้อเลยมีแต่เซ็ตโตเอา
ผู้อยู่กลางผู้วุ้ยวุ้ย
เนี่ยมาแล้วนิ้วมาแล้ว
ปลามาแล้ว เนาะ ผู้อยู่กลางผู้ ไปเป็นจุ่มเป็นหมูเป็นหมูได้ปลาเนี่ยนะ
ไปเป็นฝูงเนาะ จักปลาอย่างเอามาปล่อยหลายสายพันธุ์อยู่
ปลากินหญ้า ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้าน้องเชอว่ะ
กูจักกระดูกปลากินหญ้า
ปลากินหญ้าบ่เชอ
กินหญ้าเนาะปลาลุงปลากินหญ้าปลาลุง
พุ่นน่ะน่ะน่ะมาบอลไงนึงขนาดเชอผู้
บัดปลาใหญ่แล้วปลาลุงมากินเด้อ
แม่นั่นแหละ ปลาใหญ่แล้วให้ปลาลุงมายามน้องเชอแล้วไปนิวเด้อ
โดย โดย
ให้น้องเชอปิ้งปลาสู่กินเด้อ
ปลาน้อย โดย
บอกปลาลุงมายามน้องนิ้วแน่ว่าน้องอันน้องชายน้องนิ้วคลอดนี่ซะ
โดย <laughs>
ปิ้งปลาสู่กิน
ฮะบุ้ยค่ะ
บุยบุยมาเลย
พี่น้องเอ้ย
มาเลยมาเลย
บอนบางไงนึง โดดจุบเลยซะ
หืม
นี่พี่น้องเอ้ย บอนมุยวุยบักไงนึง
ปลาน้อย มาแล้ว รุ่นหนุ่งเสื้อปล่อยแต่ก่อนกับแม่นะ
น่ะ เป็นหมูอยู่ผู้
รุ่นหนุ่งเสื้อมาปล่อยกับแม่ตอนนั้นใหญ่แล้ว
มันโดนเติบเลยเนาะน่ะ
ประมาณ3 นิ้วเลยพี่น้องเลย
แมน นิ้ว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 
มาแล้ว
กินไปตองนุ่งดีกว่า
ทิมไปตองลงให้มันมานิ้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้โหตีลังกานี่นิ้ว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 เห็นบ่ตัวใหญ่แท้นิ้วนี่ เป็นฟูงเป็นฟูงพี่น้องเอ้ยผู้โอ้
ใหญ่แล้ว
ว้าว
ฮะ
มันบ่บืนนะว่าปลาพวกนี้เนาะ
บ่เบิน
นั่นว่าเป็นปลารุ่นบืนเนี่ยว่าบ่เหลือแล้วเนาะเชียว
เบินปลาคอปลาดุกมาเรือเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นี่แหละ FC เพิ่นบอกอยู่ว่าให้เอาปลาคอน้อยที่ได้จากต้นมาปล่อยนี่เพิ่นว่า
บ่เรือพี่น้องเอ้ย
ยันไปเนาะ
มันบืนถ้าใช้ปล่อยจะน้องกบนี่อยู่
เพราะว่าเฮาบ่ได้นะ เพราะว่าเฮาอันใส่แยงดิ อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ไว้บ่ได้กั้นแยง
ฮะ
ดอกไม้ ใส่ดอกไม้
ออกข้างนี้ ดอกไม้บ่
นั่น ไปลูก ไปให้ปลากินหญ้า ไปให้ปลากินอันนั้น ไปให้ปลากินเหยื่อพู้น ไปเด้อ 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 ไป ไป ไปนำมาอินถ่าได้เจ้าเด้อ ผู้ ผู้ อ๋อ ต้องเป็นฝูงพี่น้องเอ้ย โดดเลย <laughs> เอ้ยเนาะ กะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลุงเสือกะสิขอตัวลาแล้วเนาะ พาตาดำมาดินนำแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย กลับมาส่งอันผักเทียมกับอันหมากพริกแห้งเพิ่นเนาะ เครื่องครัวเพิ่น เพิ่นเฮ็ดกินเรื่อยพี่น้องเอ้ย เครื่องครัวเบิด ผู้ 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 บ่อนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ทางนี้จะเป็นอัน อิหยัง เป็นต้นอันผักกระเฉดน้ำเนาะ มันสิมาส้นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป ลาพี่ลาน้องเมือแล้วจังหน่อย ให้ตาดำดินนำแม่ตุ้ยจังหน่อยกับเมือเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแลง เกือบ 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีคือเก่าเนาะ ระหว่างรอพ่อจันมายังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังว่าเวียกเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะ ถ้าฟังเบิ่งอาการของน้องหมูเพิ่นต่อไปว่าซั่นเนาะ ว่าอันหลังจากเราถอดสายอิหยังแล้ว มันสิเป็นจังใดว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็ถ้าฟังเป็นให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เบิดเงินเบิดคำแล้วอ่ะ แต่ส่งน้องเซอร์แล้วไป ใช่ใช่ โอ้โห ฝุ่นกาบกาบเกลือมันจะว่าดิน กาบสิมากัดก้นคนนะเฮ้ย ยังบ่ขายอยู่ มื้อเช้านี่เห็นแม่ตู้มันมาขายอีหน่วยละ 20
ไผน่ะ
จักแม่ตู้ยังได้ยินแต่เฮือนตู้สีพัน แม่ตู้เน่ง
แม่ตู้นี่บ่แม่
หน่วยละ 20 บ่
หน่วยละ 20,000 บ่าวบุญซื้อเท่าไหร่มื้อน่ะ อ๋อ เจ้าพี่น้องเอ้ย ได้ฮอดสามหน่วย เบิ่งด่างแข้งก่อนเด้อ
ยังบ่
กินยังอันนั้น กินน้ำแน่ เอ้า กินเดียวเด้ลูกอีนายนี่
ของไปเฮ็ดนี่ลูก ตุ้ย
สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุงแน่
จ้า อุ้ย เอิ้นป้าลุงมากินน้ำแน่ กินยังอะนะ
ให้ป้าลุงกินน้ำแน่นี่ กินยัง
กินข้าว
ขนม
กินห่อหมก ห่อขนมหมกแม่ตุ้ย แซ่บบ่ดิน ทาดา
เบิ่งแซ่บบ่บัดนี้ บอกป้าลุงแน่แซ่บบ่
พอเวลาเพิ่นดิ้นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเราเหงา มื้อนั้นเตยปากเตยอยู่
เอ้า ไปลง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ สบายดีป้าลุงแน่
โอ้ย สบายดี ตุจ้านี่ลูกล่ะ ตุจ้าป้าลุงแน่ ขา
จ้า โดยพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเนาะ
แซ่บบ่ อ๋อ แซ่บ
แซ่บก็กินกินกิน เดี๋ยวไปกินน้ำลาง ผู้ปลาบ้านใหญ่ครับ